ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามาคาเฟ่ใหม่ที่บางคล้านะคะ คาเฟ่ชานหมากค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนมาดูวิวนะคะ ด้านใน วิ <laughs> ไม่รู้นะคะว่าจะสวยไหม แต่เราจะพาไปชมเมื่อกี้ตู้หมากนะคะ
แต่เราก็ไม่อยู่นะ <laughs> เรากินเสร็จเราก็มานั่งตรงนี้เรามาฟังเขาคุย
นี่ วิวสวยมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิวด้านหน้า นี่คือด้านทางเข้านะคะทุกคน อาจจะมีติดคนบ้างนะคะ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่ แล้วก็นี่เลย ทางเข้าต้นหมากนะคะทุกคน คือสวยมาก ฝั่งด้านนี้ก็คือ น่าจะเป็นบ้านแล้วค่ะ แล้วเขาทำเป็นมีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ด้วย เป็นแบบกิจกรรม ชานหมากคาเฟ่ดูดิทุกคน เป็นแบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ นี่คาเฟ่เขานะคะทำเป็นไม้แบบโอเพนเยอะมาก ตอนนี้นะคะ อากาศ นี่คือทำไมถึงเรียกว่าชานหมากนี่ค่ะ ต้นหมาก ยาวเป็นทิวแถว สวยมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้เขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายละ ที่เราจะต้องมาแล้วก็ต้องรีบมาหน่อย เดี๋ยวจะไม่ทันเทรนนะคะ แต่ไม่น่าจะได้สั่งน้ำอะไรเพราะว่าออเดอร์เยอะมาก เป็นแบบว่า feel ธรรมชาติ สุดๆ วิวสวยสุดๆ วิวเป็นโซนในบ้าน นี่มันก็จะเป็นบ้านพัก ซึ่งเป็นเขตส่วนตัวก็จะเข้าไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือโซนคาเฟ่เลย เสียงก็จะแบบแจ๋วๆหน่อยบรรยากาศดีมาก ว้าว
น้าเขาบอกว่าไปนั่งหน้าบ้านก็ได้มีพัดลม
นี่จะเป็นร้านคาเฟ่ เป็นแบบสายกาแฟนะคะ ดริปทุกแก้วทำเองกับมือเลย นี่ก็จะเป็นสายแบบ อุ้ยอุ้ยเดิน ต้องถ่ายรูปเก็บ ก็เดินไปเรื่อย มีที่ให้เดินเยอะมาก อุ้ย มีหมวกอันนี้ หมวกตกใบนี้นะคะ มีพับถ่ายรูปด้วย มี ให้อาหารปลา กระบอกละ10 บาท 20 บาท มันก็จะมีมุม ผักสวนครัว มีแบบว่าทำท่าขึ้นต้นหมากถ่ายรูปด้วยนะคะทุกคน ดูสูงมาก มันก็มี ผักผลไม้ที่เขา <laughs> ผักสวนครัว มีแค่ ชิลๆ มีเรือด้วยนะคะทุกคน ทิวทัศน์ฝั่งนู้นก็คืออุ๊ยมีปลูกผักชีตรงนี้ด้วย นั่นเลยค่ะวิว มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกคน ธรรมชาติสุดๆ เสียงอาจจะเจียวแจว เปิดแค่เสาร์อาทิตย์เนาะ